สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเปิดประตูสู่ มหาวิทยาลัยนะครับในช่วงของห้องเรียนออนแอร์แล้วก็เจอกับผมนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พร้อมพงศ์ เพียรพินิจธรรมนะครับจากภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ วิชาที่เราจะเจอกันวันนี้ครับก็คือวิชาเคมีนะครับเรามาต่อกันจากครั้งที่แล้วนะครับที่เราพูดกันถึงเรื่องของอะตอมแล้วก็ตารางธาตุซึ่งเราคุยเรื่องโครงสร้างอะตอมกันมา ระยะหนึ่งละนะครับแล้วก็คราวที่แล้วเนี่ยเราจบกันที่การจัดเรียงอิเล็กตรอนเข้าไปในอะตอมนะครับว่าจะจัดเรียงอย่างไรทีนี้วันนี้เราจะมาต่อกันที่การจัดเรียงอิเล็กตรอนต่อนะครับแต่ว่าจะกระเถิบต่อไปหน่อยหนึ่งคือเนื่องจากว่า ใน ชีวิตจริงเนี่ยเราไม่ได้เจอแต่อะตอมที่มีประจุเป็นศูนย์นะครับแต่ว่าเราเจอไอออนด้วยที่มีประจุบวกกับประจุลบด้วยนะครับดังนั้นเราจะมาพิจารณากรณีที่ ธาตุนะครับ ได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มนะครับทำให้ ตัว อนุภาครวมเนี่ยมีประจุติดลบเพราะว่ามีอิเล็กตรอนมากกว่าอะตอมปกตินะครับวิธีการจะจัดอิเล็กตรอนในกรณีที่ธาตุได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้าไปหรือกลายเป็นไอออนลบเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับก็คือให้เราทำการบรรจุอิเล็กตรอนตามปกติเลยนะครับโดยนับรวมอิเล็กตรอนที่ได้รับเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็บรรจุตามหลักการของตามแผนภาพอัลฟบาวเลยนะครับตามหลักอัลฟบาวเลย ตัวอย่างเช่นไนโตรเจนเนี่ยมี7อิเล็กตรอนนะครับไนโตรเจนมี7อิเล็กตรอนนะครับก็คือเวลาเราจัดปกติได้ 1s2 ถูกไหมครับ 2s2 แล้วก็ 2p3 นะครับแต่ว่าถ้าหากกลายเป็น n3 ลบล่ะถ้าเป็น n3 ลบนะครับ n3 ลบเนี่ยจะรับอิเล็กตรอนเพิ่มอีก3ตัวดังนั้นแปลว่า total แล้วเนี่ยจะมีทั้งหมด10อิเล็กตรอนนะครับมี10อิเล็กตรอน เวลาจัดอย่างไรก็จัดเสมือนว่า n3 ลบเนี่ยมี10อิเล็กตรอนไปเลยนะครับเราก็จะจัดได้เป็น 1s2 นะครับ 2s2 แล้วก็ 2p6 มี10อิเล็กตรอนแบบนี้ครับคือจัดเรียงไปเลยไม่ต้องไปสนใจแล้วว่า n เนี่ยมี7อิเล็กตรอนให้นับว่า n มี10อิเล็กตรอนแล้วก็จัดเสมือนว่ามีเป็นอะตอมที่มี10อิเล็กตรอนไปเลยนะครับดังนั้น ผลการจัดเรียงของ n3 ลบเนี่ยก็จะหน้าตาเหมือนกับการจัดเรียงอะตอมที่มีอิเล็กตรอน10ตัวนั่นเองนะครับ ในกรณีอีกกรณีหนึ่งล่ะหากธาตุเกิดสูญเสียอิเล็กตรอนไปเราจะจัดเรียงอิเล็กตรอนอย่างไรนะครับ วิธีการนี้เนี่ยจะแตกต่างจากวิธีการที่ได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามานะครับเราจะไม่ดึงอิเล็กตรอนออกก่อนแล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไปสิ่งที่เราจะต้องทำคือจะต้องจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบธาตุปกติเสียก่อน แล้วจึงค่อยดึงอิเล็กตรอนออกจากอิเล็กตรอนชั้นนอกสุด ผลมันจะไม่เหมือนกันนะครับระหว่าง จัดตัวอย่างเช่นมี10อิเล็กตรอนแล้วดึงออก2ตัว จัดเป็น 8 ตัว กับจัดเป็น 10 ตัวแล้วค่อยดึง 2 ตัวออกทีหลัง มันใช้ผลไม่เหมือนกัน ในธาตุเล็กๆนี่อาจจะมองไม่ค่อยเห็น แต่เดี๋ยวพอธาตุมันมีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยการดึงอิเล็กตรอนออกกับการทีหลังกับการดึงอิเล็กตรอนออกตั้งแต่แรก step มันจะไม่ผลลัพธ์ที่ได้มันจะไม่เหมือนกันนะครับลองดูตัวอย่างว่าต้องทำยังไงดูอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมเนี่ยมีอิเล็กตรอนทั้งหมด 13 ตัวนะครับมีอิเล็กตรอน 13 ตัว เวลาเราจัดเราก็ได้ 1s2 2s2 มี 4 ตัวแล้วนะครับ 2p6 มี 6 ตัวเป็น 10 ตัวนะครับ 3s2 เป็น 12 3p1 เป็น 13 มี 13 อิเล็กตรอนถูกไหมครับวิธีการก็คือ เราจะดึงอิเล็กตรอนชั้นนอกสุดออกชั้นนอกสุดดูจากอะไรครับดูจาก n นะครับดูจาก n ดูจาก n เยอะสุดไล่ค่อยๆดึงจาก n เยอะสุดออกก่อนนะครับถ้าหากเป็น n เดียวกันก็ดึงจาก L เยอะสุดออกก็คือดึงจาก F แล้วก็ไล่เป็น D ไล่เป็น P แล้วก็ไล่เป็น S นะครับดังนั้นถ้าเกิด เรามีไอออน Al 3บวกสิ่งที่ต้องทำก็คือดึงอิเล็กตรอนวงนอก 2 ตัวครับในระดับ 3 n เท่ากับ3ออก ก็จะเหลือ 1s2 2s2 2p6 เหลือแค่ 10 อิเล็กตรอนเท่านั้นเราเห็นว่า 10 อิเล็กตรอนของ N 3ลบกับ 10 อิเล็กตรอนของ Al 3บวกเนี่ยหน้าตาคล้ายกันจริงๆหน้าตาเหมือนกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวพออะตอมมีขนาดใหญ่ขึ้น หน้าตาจะไม่เหมือนกันละนะครับดังนั้นการดึงอิเล็กตรอนออกก่อนหรือดึงอิเล็กตรอนออกทีหลังเนี่ยจะให้ผลไม่เหมือนกันย้ำนะครับหากจะทำเป็นไอออนบวกต้องทำให้เป็นอะตอมปกติเสียก่อนแล้วจึงดึงอิเล็กตรอนออกทีหลังเสมือนว่าให้มันเกิดเหตุการณ์จริงเลยว่าเรามีอะตอมอยู่แล้วเสียอิเล็กตรอนออกแล้วกลายเป็นไอออนบวกนะครับเดี๋ยวลองดู ตัวอย่างนะครับลองดูตัวอย่างนะครับเรามีธาตุไทเทเนียมนะกับอิริเดียมนะครับสองธาตุนี้เนี่ย มีเลขอะตอมเป็น 22 กับ 77 นะครับให้ลองจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุทั้งสองว่าจะจัดได้อย่างไรนะครับลองดูนะครับเราลองดูที่ไทเทเนียมซะก่อนไทเทเนียมมี 22 ไทเทเนียมมี 22 เราจัดตามแนวทะแยงเลยครับไปที่ 1s 2s นะครับ 2p 3s แบบนี้เลยนะครับดังนั้นไทเทเนียมมี 22 ครับเราลองดูไทเทเนียมก่อนเราต้องนับตามไปเรื่อยๆนะครับไทเทเนียมมี 1s2 นะครับมี 22 นะครับผมเขียนวงเล็บไว้ 22 ตรงนี้เนาะ นะครับ 1s2 มี 2 ตัวละ 2s2 มีอีก 2 ตัวเป็น 4 ถูกไหมครับ 2p 6 กลายเป็น 10 ตัวถูกไหมครับกลายเป็น 10 ตัว แล้วก็เป็น 3s2 นะครับ 3s2 ก็เป็น 12 ตัวถูกไหมครับ 12 ตัวถึงตรงนี้นะ 12 ตัวนะครับแล้วต่อไปไปไหนไป 3p ครับ 3p 6 ก็เป็น 18 ตัวถูกไหมครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็น 4s2 4s2 ก็เป็น 20 ตัวถูกไหมครับแล้วก็ 4s2 เราก็ไป 3d ครับก็เติมตัวต่อไปคือ 3d ล้นบรรทัดเนาะผมขึ้นบรรทัดใหม่ 3d 3d ขาดอีกกี่ตัวครับขาดอีก 2 ตัวก็เติมเป็น 3d2 ถูกไหมครับดังนั้นโดยสรุปแล้วไทเทเนียมจะเป็น 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 แล้วก็ 3d2 ซึ่งเราสามารถเขียนใหม่ก็ได้นะเขียนใหม่โดยเรียงให้ ให้ n เดียวกันอยู่ติดกันนะครับดูนะครับก็เป็น 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 3d2 แล้วก็ค่อยเป็น 4s2 เห็นไหมครับเราก็จะเขียนในลักษณะนี้คือย้าย 3d ซึ่งมันอยู่ข้างหลังเนี่ยให้มาอยู่ข้างในให้มันอยู่เป็นก้อนเดียวกันนะครับแล้วเวลาดึงอิเล็กตรอนออกนะครับถ้าเกิดจะต้องดึงอิเล็กตรอนออกก็ต้องดึงจาก 4s ออกก่อนนะครับในขณะที่ตอนใส่เราใส่ 3d เข้าไปสุดท้ายถูกไหมแต่ตอนดึงออกเราต้องดึงออกจาก 4s ซะก่อนนะครับอันนี้ก็คือของไทเทเนียม 22 นะครับซึ่งเราสามารถเขียนย่อได้เป็นไทเทเนียมแล้วก็เป็นแกน อาร์กอนแล้วก็เป็น 3d2 4s2 ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือวิธีการเขียนของไทเทเนียมอิริเดียมก็จะยัวเยี้ยขึ้นมากว่านั้นหน่อยนะครับอิริเดียมก็จะยัวเยี้ยกว่านั้นขึ้นมาหน่อยเพราะว่าอิริเดียมมันตั้ง77เนี่ย77ทำยังไงอ่ะ77ก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆครับนะครับอิริเดียมครับ77ผมเขียนไว้77เนาะ ผมเขียนต่อจากไทเทเนียมเมื่อกี้นี้ได้ไหม ไทเทเนียมเมื่อกี้มัน22แล้วใช่ไหมครับดังนั้นผมเป็น 1s2 เนาะ 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d 4s2 ตรงนี้เมื่อกี้เป็น20ใช่ไหมครับ 3d ได้เติมได้10ตัวเลยครับ 3d เติมได้10ตัวก็เป็น30แล้ว เป็น30 3d แล้วก็เป็น 4p คุณก็จะได้ 4p อีก6นะครับ 4p อีก6ก็เป็น36นะครับ แล้วก็เป็น 5s2 5s2 ก็ได้อีก2ก็เป็น38ตรงนี้เป็น38เนาะ แล้วก็ขึ้นไปเป็น 4d ครับนะครับเห็นไหม 4d เราก็ไล่ตามแผนภาพไปเรื่อยๆครับทำไม่ยาก 4d ก็ได้อีก10ถูกไหมครับก็เป็นตรงนี้ก็เป็น48นะครับแล้วก็ 5p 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 ได้อีก6ก็เป็น54ถูกไหมครับเป็น54ผมมาร์กเอาไว้ว่าเราบวกกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็น 6s 2 6s 2ก็เป็น56พอ 6s 2เสร็จแล้วเป็นอะไรต่อครับก็เป็น 4f ครับ เป็น 4f ตอนนี้เรามี56แล้ว f นี่ได้สูงสุด17ตัวขอโทษ f ได้สูงสุด14ตัวนะครับก็เป็น 4f 14นะครับ14บวก56ก็ได้70นะครับได้70เห็นไหม ได้70แล้วอะไรต่อก็ไปที่ 5d ครับ ก็เป็น 4f แล้วก็เป็น 5d นะครับ 5d เราขาดอีกกี่ตัวก็ขาดอีก7ตัวเพราะมันคือ77ถูกไหมครับก็เป็น 5d7 อันนี้ก็คืออิริเดียมแล้วคุณก็มานั่งไล่ทีหลังอ่ะ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d10 4p6 5s2 4d10 5p6 6s2 4f14 แล้วก็ 5d7 แล้วเราก็เรียงจับกลุ่มครับให้ n เดียวกันมาอยู่ด้วยกัน เพื่อเขียนให้มันสวยๆนะครับหรือเขียนย่อเป็นแบบนี้นะครับก็คือเป็นซีนอนเป็นแกนนะครับแล้วก็เป็น 4f14 5d7 แล้วก็ 6s2 ก็คือเขียนย่อ ลดรูปลงมาครับเดี๋ยวตรงนี้ลองไปเขียนจัดรูปมันสวยๆดูนะครับแต่ว่าผมแสดงให้ดูแล้วก็คือเราก็นั่งนับนิ้วไล่ไปเรื่อยนั่นแหละนะครับขอแค่อย่านับเลขผิดแค่นั้นเองลองดูคำถามถัดไปนะครับบอกว่าธาตุ A มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p3 ธาตุ A มีเลขอะตอมเท่าใด และมีอิเล็กตรอนอยู่ในระดับพลังงานใดบ้างจำนวนเท่าใด อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายกว่าเมื่อกี้ไม่ต้องคิดเลขเยอะนะครับก็คือเขาถามว่ามีเลขอะตอมเท่ากับเท่าใดเลขอะตอมเกิดจากอะไรครับเลขอะตอมก็คือจำนวนโปรตอน จำนวนโปรตอนก็มีเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนดังนั้นในข้อนี้บอกการจัดเรียงอิเล็กตรอนมานะครับบอกการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุ A มาแล้วเราก็นับเลยครับ2 4 10 12 15ดังนั้นธาตุ A เนี่ยมีเลขอะตอมเท่ากับมี15อิเล็กตรอน ดังนั้นก็ทำให้มีเลขอะตอมเท่ากับ15ด้วย โดยปริยายถูกไหมครับมีอิเล็กตรอนอยู่ระดับพลังงานใดบ้างนะครับก็มีอยู่ระดับ n เท่ากับ1มีกี่ตัวครับ2ตัว มี2อิเล็กตรอนนะครับ n เท่ากับ2นะครับ n เท่ากับ2มี 2s2 กับ 2p6 ก็มีอิเล็กตรอนทั้งหมด8อิเล็กตรอนแล้วสุดท้าย n เท่ากับ3 n เท่ากับ3ก็มี 3s2 แล้วก็ 3p3 ก็มีอิเล็กตรอนทั้งหมด5ตัวดังนั้นอันนี้ก็เป็นคำตอบครับคือมี2อิเล็กตรอนใน n เท่ากับ1 8อิเล็กตรอนใน n เท่ากับ2นะครับแล้วก็5อิเล็กตรอนใน n เท่ากับ3ลองดูอีกอันหนึ่ง ให้เขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยนะครับของ Fe 2บวกและ S 2ลบ อันนี้คล้ายกับข้อ 1 ที่เราทำกันมาแล้วแต่ว่าเป็นไอออนครับเป็นไอออนทำไงเราลองทำเหล็กก่อนเหล็กเนี่ยมีเลขอะตอมคือ26นะครับในขณะที่ซัลเฟอร์เนี่ยเป็น16นะครับเป็น16ผมเขียนแบบนี้ดังนั้นเขียนเหล็กธรรมดาก่อน Fe นะครับเป็น26เนาะ ผมบอกแล้วว่าเวลาจะเขียนไอออนเนี่ยให้เขียนอะตอมก่อนให้เขียนอะตอมธาตุก่อนนะครับ Fe 26 ก็เป็น 1s2 เนาะ 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 รวมแล้วเท่าไหร่2 4 10 12 14 20นะครับ20 แล้วก็ขาดอีก 6 ตัวคือ 3d6 ถูกไหมครับผมเขียนจัดรูปใหม่นะครับเป็น 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 3d6 4s2 พอเราจะทำ Fe 2บวกทำยังไงครับ เราบอกว่าให้ดึงอิเล็กตรอนชั้นนอกสุดออกวงนอกสุดคือ n สูงที่สุดออกดังนั้นต้องดึง 4s ออกครับดังนั้น Fe 2บวกจะเป็น 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 แล้วก็ 3d6 อันนี้คือ Fe 2บวกนั่นเอง หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมาลองดูซัลเฟอร์บ้างซัลเฟอร์มี 16 อิเล็กตรอนถูกไหมครับ 16 อิเล็กตรอนก็เรียงเป็น 1s2 2s2 2p6 อันนี้ได้ 10 แล้วนะครับ 3s2 แล้วก็ 3p4 อันนี้คือ 16 อิเล็กตรอน จะเป็น s2 ลบก็เติมอีก 2 อิเล็กตรอนเข้าไปครับ ก็ต้องเติมเป็น 16 เติมจาก 16 ก็ทำเป็น 18 แทนนะเป็น 18 อิเล็กตรอน นะเป็น 18 แทน จะได้ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น วิธีการครับดังนั้นเราก็ไล่ดูตารางตรงนี้แหละครับไล่ทำเติมตามตารางทะแยงตามแผนภาพทะแยงมุมตรงนี้ครับสำคัญคือฝึกให้ชำนาญครับถ้าฝึกให้ชำนาญมันก็จะทำไปได้เรื่อยๆแล้วก็คล่องนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีสติอย่าบวกเลขผิดมันเลขหลักหน่วยหลัก2หน่วยนะครับถ้าบวกผิดก็ช่วยไม่ได้นะครับทีนี้หลักการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบนั้นทำให้เกิดผลอะไรตามมาครับ ถ้าเราสังเกตนะครับการจัดเรียงอิเล็กตรอนในหน้าเนี่ยในสไลด์นี้เนี่ยนะครับมันจะมีอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายที่ถูกบรรจุเข้าไปครับแล้วมันบรรจุเข้าไปในL ที่แตกต่างกันเข้าไปในออร์บิทัลที่แตกต่างกันเข้าไปใน S บ้างเข้าไปใน P บ้างเข้าไปใน D หรือเข้าไปใน F บ้าง มันก็เลยเกิดเป็นการจัดเรียงตารางธาตุขึ้นมาโดยดู ชนิดของออร์บิทัลที่อิเล็กตรอนตัวสุดท้ายถูกบรรจุเข้าไปครับ หากอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายถูกบรรจุเข้าไปอยู่ใน S orbital เราจะจัดเรียงมันอยู่ในกลุ่มของ S block หากถูกบรรจุเข้าไปใน P orbital เราจะจัดเป็น P block หากต้องอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายถูกบรรจุเข้าไปอยู่ใน D orbital เราจะเรียกเป็น D block แล้วก็หากอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายถูกบรรจุเข้าไปใน F orbital ก็จะเรียกว่าเป็น F block เราเลยมีตารางธาตุเป็น S block P block D block แล้วก็ F block นะครับหน้าตายาวๆแบบนี้แล้วพอ นั่งไล่บรรจุไปเรื่อยๆเราก็จะสามารถ fill ตารางธาตุหน้าตาแบบนี้ได้นะครับมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ นะครับแล้วก็มีสมบัติต่างๆแต่ไอตารางธาตุที่หน้าตาแบบนี้นะครับเวลาไปใช้งานจริงมันไม่สะดวกเพราะมันจะยาวยาวยืดครับวิธีการก็คือเขาก็จะหดตารางธาตุโดยบอกว่าเฮ้ยให้เรารู้กันนะว่าตั้งแต่ตรงเนี้ยมันจะต้องมาต่อกัน แล้วเราเดี๋ยวเราดึงท่อนยาวๆเนี่ยออกมานะครับก็เลยกลายเป็นตารางธาตุที่คุณเห็นเป็นปัจจุบันก็คือดึงเอา 57 ถึง 71 กับ 89 ถึง 103 เนี่ยออกมาอยู่ด้านล่างของตารางธาตุนะครับแล้วก็เรียกเป็นแลนทาไนด์กับแอคทิไนด์นะครับก็คือเอาชื่อธาตุตัวแรกมาเรียกเป็นซีรีส์นะครับก็คือ ซีรีส์ที่ขึ้นด้วยแลนทานัมเนี่ยก็เรียกเป็นแลนทาไนด์แล้วก็ซีรีส์ที่ขึ้นด้วยแอคทินัมเนี่ยก็เรียกเป็นแอคทิไนด์นะครับก็คือเป็นซีรีส์ที่งอกขึ้นมา ซึ่งจริงๆซีรีส์2อันนี้ก็คือรู้ได้เลยว่าอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายถูกบรรจุอยู่ใน f orbital นั่นเองนะครับก็งอกขึ้นมาเราก็จะเจอเป็น s block d block p block แล้วก็ f block มาห้อยอยู่ข้างล่างแบบนี้แทนนะครับทีนี้ธาตุในกลุ่มที่อยู่ในบล็อกเดียวกันมันก็จะมีสมบัติที่มีแนวโน้มไปในทำนองเดียวกันหรือมองเห็นเทรนด์ได้ชัดเจนมากกว่าการที่จะเอาธาตุมาผสมปนเปกันข้ามบล็อกไปข้ามบล็อกมามันก็จะทำให้พยากรณ์สมบัติได้ยากนั่นเองทีนี้เวลาการ เราจะคุยสื่อสารให้ตรงกันก็ต้องมีวิธีการเรียกชื่อนะครับ ธาตุตัวเล็กๆเนี่ยเราค้นพบแล้วมันก็มีการตั้งชื่อนะครับตามที่มาที่ไปตามสถานที่การเจอตามสิ่งที่พบได้บ่อยๆอะไรแบบนี้นะครับหลายอย่างมีที่มาหลากหลาย พอธาตุมันเริ่มเยอะขึ้นจนกระทั่งเกินร้อยเนี่ยครับมันวิธีการตั้งชื่อธาตุมันเริ่มซับซ้อนแล้วมันเป็นธาตุที่ไม่ได้พบบ่อยครับการจะมาเรียกชื่อเป็นชื่อคนหรือชื่อสิ่งของหรือชื่อเฉพาะทุกครั้งก็จะไม่สะดวก IUPAC นะครับองค์การนานาชาติทางเคมี International Union of Pure and Applied Chemistry นะครับหรือ IUPAC เนี่ยก็เลย นะครับกำหนดวิธีการอ่านชื่อธาตุที่มีเลขอะตอมเกิน100ขึ้นไปนะครับโดยให้ใช้เลขภาษาละตินนะครับมาแทนตัวเลขแล้วก็อ่านต่อกันแล้วก็จบด้วยคำว่าเอี่ยมนะครับจบด้วยคำว่าเอี่ยมนะครับถามว่าตรงนี้ทำไงท่องครับไม่มีทางเลือกเหมือนคุณนับ1 2 3 4 5นะครับคุณก็ต้องรู้ว่า1อ่านว่า1ครับอันนี้ทำนองเดียวกันอันนี้ท่องมันไม่มีวิธีการจำอย่างอื่นนะครับก็ท่องไปนินอุนไบไตรควอดเพนเฮกเซปออกเอ็นนะครับผมก็ท่องไป เนี่ยนะครับนินอุนไบไตรควอดเพนเฮกเซปออกเอ็นนะครับก็ไล่ไป0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับทีนี้เวลาเจอเลขก็ปรากฏเป็นเลขอะไรก็อ่านเรียงกันเดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะครับ สำหรับการเขียนสัญลักษณ์ของธาตุนะครับก็มีการเอาตัวอักษรตัวแรกนะครับมาใช้เป็นสัญลักษณ์นะครับเอาตัวอักษรตัวแรกมาใช้เป็นสัญลักษณ์ดูนะครับตัวอย่าง104ธาตุที่มีเลขอะตอม104เนี่ยจริงๆแล้วมันมีชื่อคือรัตเทอร์ฟอร์เดียมนะครับรัตเทอร์ฟอร์เดียมแต่ว่า ถ้าเกิดเราต้องตั้งชื่อแบบนี้ไปเรื่อยๆมันจะเริ่มไม่สะดวกนะครับเขาก็เลยเอาหลักการ IUPAC มาใช้เลยรัตเทอร์ฟอร์เดียมเนี่ยจะมีชื่อเป็น 1 ก็คืออุนนะครับ0คือนินอุนนิน4คือควอดถูกไหมครับก็อุนนินควอดเดียมแล้วก็เติมเอียมเข้าไปอุนนินควอดเดียม เวลาสัญลักษณ์ให้ใช้ยังไงสัญลักษณ์ก็ให้เอาตัวใหญ่ให้เอาตัวแรกให้เอาตัวแรก อุนก็คือ U นินคือ N แล้วควอดคือ Q เราก็จะได้ UNQ นะครับก็เป็นอุนนินควอดเดียมมาลองดู113บ้าง1131คืออุนใช่ไหมครับก็คืออุนอุน3ก็คือไตรใช่ไหมครับอุนอุนเทรียมนะครับไตรแล้วก็เติมเอียมก็เป็นอุนอุนเทรียมนะครับก็เราได้ UUT นะครับ120ล่ะ อุนนะครับอุนคือ1 2คือไบนะครับอุนไบ0คือนินอุนไบเนียม อุนไบนินแล้วก็อุนไบนินเอียมใช่ไหมครับก็เป็นอุนไบนินเลียมนะครับอุนไบนินเลียมก็ใช้สัญลักษณ์เป็น UBN นะครับอันนี้ก็คือ หลักการนะครับและคือหลักการ ลองดูแบบฝึกหัดกันนิดหนึ่งนะครับ ธาตุที่มีเลขอะตอม137จะมีชื่ออย่างไร137ครับก็ตามเลย1คืออุนนะครับ3คือไตรนะครับ7คือเซฟถูกไหมครับเซฟ 137 ก็เติมด้วยเอียมดังนั้นวิธีการอ่านชื่อก็จะเป็นอุนไตรเซปเทียมอุนไตรเซปเทียมนะครับลองดูอีกตัวหนึ่ง ถ้าเรามีธาตุสัญลักษณ์เป็น UUE แล้วก็ UBP มีเลขอะตอมเป็นเท่าใด U มาจากอะไรครับ U มาจากอุนถูกไหมครับ UUE ก็คืออุน E คือ N ถูกไหมครับ E มาจาก N อุนอุนเอนเนียมอุนอุนเอนเนียมถูกไหมครับอุนอุนเอนเนียมก็คือ119 119 นั่นเอง UBP ล่ะ U มาจากอุน B มาจากไบ P มาจากเพนนะเพนคือ 5 อุนไบเพนเทียมก็คือ 125 นั่นเองครับอันนี้ก็คือวิธีการอ่านชื่อนะครับดังนั้นเพื่อให้เกิดความชำนาญคุณก็จะต้องอ่านกลับไปกลับมาได้ดูตัวย่อรู้อ่านชื่อเต็มได้ ดูตัวย่อรู้เลขดูเลขรู้ชื่อย่อดูเลขรู้ว่าอ่านยังไงนะครับก็ต้องสามารถสลับกลับไปกลับมาได้นะครับหลักการมีเท่านี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ตอนนี้เนี่ยเรารู้จักวิธีการเรียกชื่อแล้วนะครับแล้วก็รู้จักการจัดเรียงอิเล็กตรอนรู้จักที่มาที่ไปรู้จักเหตุผลแล้วนะครับ เราเอาธาตุมาจับยัดใส่ตารางธาตุทีนี้เนี่ยเราจะใช้ตารางธาตุให้เป็นประโยชน์ครับคือจะใช้ตารางธาตุเพื่อที่จะทำนายสมบัติหรือดูแนวโน้ม เพื่อที่จะทำให้ทำนายสิ่งอื่นๆตามมาได้เช่นคุณยังไม่เคยค้นพบธาตุชนิดนี้มาก่อนนะครับคุณจะพอทำนายได้ไหมว่าธาตุชนิดใหม่นี้เนี่ย ควรจะมีสมบัติอย่างไรนะครับเราก็ต้องมาดูแนวโน้มจากตารางธาตุเนาะนะครับหรือ คุณเจอสมบัติของธาตุชนิดหนึ่งแล้วคุณยังไม่รู้ว่ามันคือธาตุชนิดไหนซึ่งมันเป็นธาตุที่เคยค้นพบมาแล้วแหละแต่คุณมาลองไล่เปรียบเทียบย้อนกลับ แล้วคุณพอจะทำนายได้ไหมว่าเอ้ย ธาตุที่เราทำการทดลองอยู่เนี่ยมันน่าจะเป็นธาตุอะไรโดยดูจากแนวโน้มนะครับดังนั้นมันก็เลยมาสู่เรื่องที่เราจะคุยกันต่อไปคือแนวโน้มของสมบัติของธาตุในตารางธาตุนะครับเราก็จะมาคุยกันทีละสมบัติสมบัติแรกสมบัติอย่างแรกเลยก็คือขนาดอะตอม ขนาดอะตอมเนี่ยจริงๆแล้วมันมีวิธีการวัดหลายแบบทำให้เกิดนิยามหลายแบบตัวอย่างเช่นนิยามแบบแรกเราเรียกว่ารัศมีโคเวเลนต์นะครับเดี๋ยวต่อไปเราเรียนเรื่องพันธะโคเวเลนต์ก็จะมีคำนี้ขึ้นมา รัศมีโคเวเลนต์เนี่ยจะเกิดจากการวัดพันธะโคเวเลนต์นะครับคือเรามีโมเลกุล2มีโมเลกุลที่เกิดจากอะตอม2อะตอมนะครับอะตอม2ตัวเนี่ย มาเกิดพันธะที่เรียกพันธะโคเวเลนต์กัน พันธะชนิดนี้จะมีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันในการเกิดพันธะ วิธีการวัดรัศมีอะตอมก็คือ ลากความยาวระหว่างอะตอมที่1ไปยังอะตอมที่2อันนี้คือความยาวพันธะ แล้วก็ทำการตัดหาร2มันซะตัดหาร2มันซะ ในกรณีนี้เป็นโมเลกุลของไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนเกิดพันธะกับไฮโดรเจนพอคุณวัดความยาวได้คุณตัดหาร2ความยาวพันธะแล้วก็เรียกความยาวที่ถูกแบ่งครึ่งความยาวพันธะนี้ว่า รัศมีโคเวเลนต์นะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่าจากรูปเนาะคุณมี พันธะโคเวเลนต์เนี่ยมันจะเกิดจากการที่อะตอมที่1อะตอมที่2เนี่ยมันมาเกยทับกันนิดนึงมาเกยทับกันนิดนึงดังนั้นพอคุณเอาความยาวพันธะโคเวเลนต์มาหาร2เนี่ยครับโดยหลักการแล้วรัศมีโคเวเลนต์ก็มีแนวโน้มที่จะมี ขนาดเล็กกว่าอะตอมจริงถูกไหมรัศมีโคเวเลนต์มีแนวโน้มที่จะเล็กกว่าขนาดอะตอมจริงเพราะว่ามันกินส่วนที่มัน overlap กันไปด้วยรัศมีที่2เรียกว่ารัศมีแวนเดอร์วาลนะครับก็คือเราปล่อยให้โมเลกุล2โมเลกุลมาอยู่ชิดๆกัน แล้วหลังจากนั้นก็วัด ระยะห่าง ของอะตอมที่1ของโมเลกุลที่1ไปยังอะตอมที่2ที่อยู่บนโมเลกุลที่2แล้วหลังจากนั้นก็หารครึ่งระยะนี้ รัศมีนี้เราเรียกว่ารัศมีแวนเดอร์วาล อีกเช่นกันจาก concept คุณจะพบว่ารัศมีแวนเดอร์วาลเนี่ยมีแนวโน้มที่ขนาดของรัศมีจะใหญ่กว่าขนาดของอะตอมจริง ดูนะครับ ไฮโดรเจนอะตอมเหมือนกันรัศมีโคเวเลนต์คือ37พิโคเมตรรัศมีแวนเดอร์วาลคือ120พิโคเมตรโหต่างกัน 3-4 เท่าเลยอะต่างกัน3เท่า คิดดูสิว่ามันต่างกันเยอะดังนั้นแปลว่า2วิธีมันไม่แม่นเท่าไหร่มันไม่แม่นเท่าไหร่อย่างไรก็แล้วแต่มันยังใช้เปรียบเทียบเป็นแนวโน้มได้ครับและหากอยากจะเปรียบเทียบเป็นแนวโน้มเมื่อไหร่ จะเปรียบเทียบก็ต้องเปรียบเทียบด้วยรัศมีชนิดเดียวกัน เปรียบเทียบด้วยรัศมีชนิดเดียวกันนะครับคุณมี3อะตอมคุณมี2อะตอมอยากจะเปรียบเทียบอะไรเล็กใหญ่กว่ากันคุณก็ต้องใช้รัศมีชนิดเดียวกันในการเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็จริงๆยังมีรัศมีอย่างสุดท้ายเรียกว่ารัศมีโลหะเพราะว่าอะตอมของโลหะมันจะเรียงเป็นเหมือนกับลูกปิงปองต่อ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 กันไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นรัศมีโลหะเนี่ยก็คือเอาระยะห่างระหว่างอะตอมโลหะ2ตัวมาแล้วก็จับหาร2นะครับอันนี้ก็จะเป็นรัศมีโลหะซึ่งจริง รัศมีโลหะดูจาก concept แล้วดูถ้าจะแม่นกว่านะเพราะว่ามันไม่มีส่วนที่เกยทับหรือส่วนที่ห่างกันมาก นักไม่เหมือนกับแวนเดอร์วาลซึ่งจริงๆแล้วโมเลกุลมันไม่ได้อยู่ชิดกันจริงๆมันมีช่องว่างระหว่างกันอยู่นะครับ อันนี้ก็แนะนำให้รู้จักรัศมี3ชนิด ทีนี้แนวโน้มที่ปรากฏในตารางธาตุเป็นอย่างไรนะครับ ให้คิดง่ายๆเวลาจะเปรียบเทียบเราต้องเปรียบที่ทีละแนวทีละแกนเอาในคาบเดียวกันก่อนผมลืมพูด ธาตุที่อยู่ในแถวเดียวกันนะครับธาตุที่อยู่ในแถวเดียวกันตรงนี้เราเรียกว่าคาบ เราเรียกว่าคาบ ส่วนที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกันตรงนี้ นะครับอยู่ในคอลัมน์เดียวกันตรงนี้เราเรียกว่าหมู่นะมีคาบกับมีหมู่ให้เราเปรียบเทียบในคาบเดียวกันก่อนให้เปรียบเทียบในคาบเดียวกันในคาบเดียวกันนี่คืออะไรในคาบเดียวกันเนี่ยคือมี n เท่ากันครับ n มันเท่ากัน ตอนที่เรานึกไปถึงย้อนตอนจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ n เท่ากันมันจะอยู่ในคาบเดียวกัน การจัดเรียงอิเล็กตรอนที่ n สูงสุดอยู่ใน n เดียวกันเช่น 1s2 2s2 ขอโทษ 1s2 เนี่ยก็คือ 1s1 1s2 2ตัวนี้เห็นไหมครับมันเป็นเลข1เหมือนกันก็คืออยู่ในคาบเดียวกัน อันนี้ 2s1 2s2 2s1 2p1 นะครับเห็นไหมมันจะอยู่ใน n เดียวกันเมื่อ n เดียวกันมันจะอยู่ในคาบเดียวกันนะครับ ถ้าอยู่ในคาบเดียวกันจากซ้ายมือไปขวามือแปลว่าจำนวนโปรตอนเพิ่มขึ้นมีความเป็นบวกสูงขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ อยู่ใน n เดียวกันแต่บวกที่อยู่ตรงกลางเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นบวกเยอะบวกเยอะทำให้ดึงอิเล็กตรอนจากผิวนอกเยอะขึ้นถูกไหมครับดังนั้นเมื่อยิ่งมีบวกเยอะอิเล็กตรอนก็จะถูกดึงเข้าหาตรงกลางเยอะ ดังนั้นเมื่อพิจารณาจากคาบเดียวกันจากซ้ายไปขวามือ ขนาดอะตอมจะเล็กลงครับ จากซ้ายไปขวามือจะเล็กลงเพราะว่ามันมีโปรตอนเพิ่มโปรตอนเพิ่มโปรตอนเพิ่มอิเล็กตรอนถูกดึงดึงถูกดึงโปรตอนเพิ่มเนี่ยแม้ว่าโปรตอนจะเพิ่มแต่ขนาดมันไม่ค่อยกระทบถูกไหมเพราะโปรตอนเพิ่มที่นิวเคลียสนิวเคลียสมันมีขนาดเล็กมากขนาดอะตอมเกิดจากอาณาบริเวณที่อิเล็กตรอนวิ่ง ดังนั้นพอโปรตอนเพิ่มอิเล็กตรอนเข้าหานิวเคลียสมากขึ้นขนาดก็จะเล็กลง กลับกันนะครับจากบนลงล่าง บนลงล่างเนี่ยมันเหมือนเพิ่ม n อันแรกมี n เดียว คาบที่2มี 2n นะครับมี n1 กับ n2 คาบที่3ก็ยิ่งมีหลาย n เพิ่มขึ้น ยิ่งมี n เยอะขึ้นก็แปลว่ามันเหมือนกับห่อด้วยคุณคิดง่ายคุณมีลูกปิงปอง1ลูกเนาะคุณเอาฟลอยมาห่อเอาอลูมิเนียมฟลอยมาห่อ1ชั้นนะครับเนี่ยเป็น 1n พอคุณเอาอลูมิเนียมฟอยล์มาห่อชั้นหนึ่งมันก็ใหญ่ขึ้นถูกป่ะดังนั้น ถ้าเปรียบเทียบในหมู่เดียวกันนะครับยิ่งจากบนลงล่างมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นครับมันจะยิ่งใหญ่ขึ้น มันจะใหญ่ขึ้นเพราะว่ามันถูกห่อด้วยชั้นที่เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นหรือคิดเป็นหัวหอมก็ได้หัวหอม มันมีหลายเปลือกเยอะขึ้นพอมีหลายเปลือกเยอะขึ้นมันก็จะใหญ่ขึ้นดังนั้นโดยสรุปแนวโน้มของขนาดอะตอมนะครับจากซ้ายมือไปขวามือนะครับในคาบเดียวกัน อะตอมจะมีขนาดเล็กลงเพราะจำนวนโปรตอนเพิ่มขึ้น แต่ในหมู่เดียวกันจากบนลงล่างอะตอมจะมีขนาดใหญ่ขึ้นเพราะว่ามีจำนวนชั้นระดับพลังงานมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและผลของคุณดูสังเกตดูรูปสัมพันธ์กับนี้นะ ผลของระดับพลังงานของระดับชั้นมันชนะผลของจำนวนโปรตอนเห็นไหมครับ โซเดียมมันใหญ่กว่าลิเธียมเยอะเลยนะครับใหญ่กว่าลิเธียมเยอะเลยแล้วดูสิ นีออนเล็กนิดเดียวอาร์กอนก็ยังเล็กกว่าโซเดียมเห็นไหมครับอยู่ในชั้นเดียวกันนะครับหรือไขว้กันก็ตาม เนี่ยครับคริปตอนมาเทียบกับโซเดียมเห็นไหมครับโซเดียมนี่อยู่ซ้ายมือในขณะที่คริปตอนเนี่ยอยู่ขวามือแต่ว่าคริปตอนอยู่ ต่ำกว่าลงมาแต่คริปตอนก็มีขนาดเล็กๆนะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่เกิดขึ้นแต่โดยปกติแล้วเราจะเปรียบเทียบตามคาบกับตามหมู่เราจะไม่ค่อยเปรียบเทียบในการ cross กันถ้าจะเปรียบเทียบ cross ระหว่างคาบกับหมู่จะต้องพยายามหาอะไรมาทำการเปรียบเทียบเป็นตัวเชื่อมโยงกันนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่าผมไขว้อะตอมหลายชนิดไว้ด้วยกันนะครับดังนั้นคุณจะต้องเปรียบเทียบให้เป็นเทรนด์แล้วก็ที่เปรียบเทียบไขว้กันไปไขว้กันมานะครับ ให้เรียงลำดับขนาดอะตอมนะครับของธาตุต่อไปนี้จากใหญ่ไปหาเล็กนะครับดังนั้นอย่างแรกเลยคือถามก่อนว่ามันอยู่หมู่ไหนคาบไหนลองไล่ดูนะครับ คาบ1มีฮีเลียม ฮีเลียมไปแล้วนะครับคาบ2มีฟลูออรีนนะครับมีโบรอนมีไนโตรเจน มีออกซิเจนไปแล้วแล้วก็มานั่งจัดครับฟลูออรีนอยู่หมู่7โบรอนอยู่หมู่3ไนโตรเจนอยู่หมู่5แล้วก็ออกซิเจนอยู่หมู่6นะเห็นไหมเราต้องมานั่งไล่จัดทีละอัน คาบ3มีอลูมิเนียมแล้วก็มีแมกนีเซียมอยู่หมู่3กับหมู่2ทีนี้จะเรียงไงครับ ไอเนี่ยเล็กสุดเลยเพราะว่าอยู่คาบ1ถูกไหมครับอลูมิเนียมกับแมกนีเซียมเนี่ย อลูมิเนียมกับแมกนีเซียมอยู่คาบ3ใหญ่ที่สุดทั้งคู่ อยู่ซ้ายมือใหญ่กว่าอยู่ขวามือดังนั้นหมู่2ใหญ่กว่าหมู่3ก็คือแมกนีเซียมใหญ่กว่าอลูมิเนียมนั่นเอง อันนี้ในคาบ2ก็มานั่งไล่เหมือนกันครับอยู่ขวามือก็จะใหญ่กว่าอยู่ซ้ายมือก็ดังนั้นโบรอนก็จะใหญ่สุดถูกไหมครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็น หมู่4หมู่5ถูกไหมครับหมู่5นะครับแล้วก็เป็นหมู่6นะครับแล้วก็เป็นหมู่7ครับดังนั้นถ้าเกิดเรียง เราขาดโพแทสเซียมอีกตัวหนึ่งโพแทสเซียมจะอยู่คาบ4ดังนั้นโพแทสเซียมอยู่ใหญ่สุดตัวนี้ใหญ่สุดเป็นพี่ใหญ่ พอเรียงขนาดนะครับคุณก็จะได้โพแทสเซียมครับใหญ่กว่าแมกนีเซียมใหญ่กว่าอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ใหญ่กว่าโบรอนเห็นไหมครับโบรอนแล้วก็อะไรต่อไนโตรเจนนะครับแล้วก็ออกซิเจนนะครับแล้วก็ฟลูออรีนเห็นไหมครับที่ผมวงไว้แล้วสุดท้ายก็เป็นฮีเลียมนะครับดังนั้นเวลาเรียงแบบนี้คุณจับธาตุทุกตัวมาเลยครับแล้วก็บอกว่าตัวนี้อยู่คาบไหนธาตุไหนนะครับแล้วค่อยๆมานั่งไล่ทีละตัวนะครับ ซ้ายมือใหญ่กว่าขวามือนะครับข้างล่างของตารางธาตุใหญ่กว่าข้างบนนะครับอันนี้หลักการก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมคิดว่าของเนื้อหาสำหรับวันนี้เดี๋ยวจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเราเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อเรื่องสมบัติของตารางธาตุกันต่อทีในครั้งหน้าครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ